ตอนนี้น้ำซุปเสร็จแล้วนะคะ ตัดเลย ตัดสวยเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Panudda by แม่บ้านฝรั่งเศสนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเก็บสลัด แล้วก็พริกนะคะ อย่างละนิดอย่างละหน่อย น่าจะเก็บบรอกโคลีด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะไปทำเอ่อหมูกระทะ เออไม่ใช่ <laughs> เอ่อประมาณว่าหมูย่างเกาหลีนะคะ เพื่อนโอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยค่ะ สลัดสวยมาก ตัดเลย นี่ค่ะ สลัดสวยๆเลย <laughs> เดี๋ยวนะ อ้าว ใส่ตะกร้าก่อน หนึ่งดอก ใบร่วงๆนี่สวย ใบสวยๆนี่เราก็เอาด้วยเนาะ เสียดาย สลัด อันนี้ก็ทำแบบนี้ไว้เผื่อว่าเขาแตกออกมาใหม่นะคะเพื่อนนะ บางทีเขาก็ไม่ตายนะ ตรงเง่าเขาเนี่ยนะ เก็บแค่พอทานพอค่ะเพื่อนนะ อ่ะ นี่บรอกโคลีสวยมากค่ะเพื่อนนี่นะ ดูดิป้ามาใกล้ๆ ตัดบรอกโคลีเลย อ่า โอ้ยตายแล้ว ต่อไปค่ะ <laughs> หล่นเลยเนาะ นี่นี่ใหญ่มากเลย <laughs> อ่ะ อ่ะโอเคนะ ได้แล้วสองอย่าง <laughs> นี่นะ อ่ะเดี๋ยวเก็บพริกนิดนึงค่ะเพื่อนนะ เก็บพริกก่อน นี่นะคะเพื่อนเราก็ได้แล้วนะ นี่นะผักนะนิดๆหน่อยๆเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรากลับบ้านไปทำหมูย่างเกาหลีกันดีกว่านะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ เพื่อนนี่นะหมูตอนนี้มีโปรโมนะคะ เพื่อนโปรโมชั่นเนื้อหมูถูกมากเลยค่ะเนี่ย เอ่อ ตัวเนี้ยนะ สี่ยูโร แค่สี่ยูโรสามสิบสี่ซองติมนะคะ ก็คูณสามสิบเจ็ดไปนะ เป็นเงินเท่าไหร่นะ ก็ถูกกว่าบ้านเราเยอะเลยนะคะ หมูนะคะเพื่อน ตัวนี้จะเป็น เอ่อ เอ่อ คล้ายๆแบบ เอ่อ อะไรนะ สันนอกอะค่ะเพื่อน แล้วก็มี แต่มีกระดูกติดมาด้วย เดี๋ยวเราจะใช้กระดูกตัวนี้ทำน้ำซุปกันนะคะ อ่า แล้วก็ตัวนี้นะ เป็น เอ่อ เป็นสามชั้นนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราจะแบ่งไว้ทำหมูกรอบด้วยนะเพื่อที่จะไว้ทำ เอ่อเมนูอื่นนะคะเพื่อนนี่นะวันนี้เราจะแบ่งไว้ทำ หมูเกาหลีกันนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เมื่อกี้นี้แฟน เราก็ซื้อเห็ดมาเราก็หั่น ล้างแล้วก็หั่นไว้นะคะเห็ดตัวนี้เห็ดแชมปิญองอันนี้อร่อยมากเลยนะคะเนี่ยอันนี้เราหั่นเสร็จแล้วนะอย่างหนึ่งเนาะ ค่ะเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ อันนี้แครอทนะคะเราจะใช้ขูดเป็นเส้นๆแบบนี้นะ ใส่เอาไว้ใส่น้ำซุปค่ะเพื่อนนะ อร่อยดีขูดแบบนี้ค่ะแบบเป็นเส้นๆนะเวลาสุก เวลาเขาสุกเขาเอ่อเปื่อยแล้วอ่ะก็ อร่อยดีนะคะเพื่อนทำให้เหมือนมีความรู้สึกว่าน้ำน้ำซุปหวานขึ้นนะคะ แล้วเวลาทานก็แบบเป็นเส้นๆอร่อยดีค่ะเนาะ นะเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นเซลารี่นะคะเราก็จะล้างก่อน ตัวเซลารี่ตรงนี้เขาจะโคนเขาจะเป็นขี้ดินดำๆเราไม่ต้องเอาตัดทิ้งไปเลยค่ะเพื่อนเพราะว่ามันแก่ด้วยนะ ถ้าเราเอาถึงตรงโคนตรงนั้นมันก็จะแก่ ทานไม่อร่อยนะคะเพื่อนเนาะ นี่อันนี้ในส่วนของน้ำซุปนะคะ เราจะใส่ไปในน้ำซุปเลย อันนี้นะคะเพื่อนเราจะใช้กระดูกของเขานะเราจะตัดออกแต่ตรงส่วนนี้เราก็จะเอาไปย่างนะคะเราจะไม่หมัก หมักซอสโชกุนแล้วก็เดี๋ยวก็เอาไปย่างกันนะคะ นี่เราจะหั่นเป็นแผ่นๆไว้แบบนี้นะนี่กระดูกเราจะไปใส่ในน้ำซุปนะคะ เราก็จะได้ส่วนที่จะใส่ในน้ำซุปกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำซุปกันเลยนะคะ นี่นะคะก่อนที่เราจะไปทำอย่างอื่นนะคะเราก็จะมาทำน้ำซุปกันไว้ก่อนเลยนะคะเพื่อนนะเราก็จะใส่ซุปไก่ก้อนนะคะ ซุปไก่ก้อนลงไปเลยหนึ่งก้อนนะคะ หนึ่งก้อนพอนะคะแล้วก็ ตัวนี้ค่ะ เอ่อเกลือสีชมพูเนี่ยเราชอบมากเลยนะคะเพื่อน เพราะว่า รสชาติน้ำซุปของเราเนี่ยจะกลมกล่อม โดยที่ไม่ต้องใส่ผงชูรสเลยค่ะ นะ อันนี้ใส่เพิ่มเอ่อตามชอบได้เลยนะคะ ใส่เพิ่มรสตามชอบได้ ก็จะใส่พริกไทยนะคะ พริกไทยของเราตัวนี้ที่บ้านชอบใช้เป็นตัวรวมๆแบบนี้นะคะ เพื่อนจะทำให้มีกลิ่นหอมนะคะ ดับกลิ่นคาว ได้ดีเลยค่ะ จากนั้นนะเราก็จะเติมน้ำตาลนิดนึงค่ะเพื่อนนะ เติมน้ำตาลนิดนึง ถ้าใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่นะคะ อ่ะ แค่นี้นะ เดี๋ยวเรารอ เราก็จะขออภัยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ตัว เอ่อซุปเอ่อกระดูกลงไปเลยนะคะ กระดูกหมู นะคะ ตัวนี้นะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็จะมีกระดูกหมู เอ่อ ใบ celery นะคะ หรือเอ่อ เนี่ยค่ะ celery ที่เราตัดไว้นะคะ หรือตั้งโอนั่นเองนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็แครอทนะคะ เนี่ยตัวนี้นะคะ ใส่รวมไปเลยเนาะ เดี๋ยวเราก็ค่อยไปทำ ใส่ตัวกระทะย่างกันนะคะ ตอนนี้เราก็จะต้มน้ำซุปไปก่อน ของเราสูตรเราจะใส่น้ำซุปแค่นี้นะคะ ในตัวน้ำซุปนะ ง่ายๆทำง่ายๆทานกันที่บ้านนะคะเพื่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีค่ะ ตอนนี้น้ำซุปเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาหมักหมูกันนะคะ เพื่อนก็จะเป็นซอสตัวนี้นะคะ โกชูจังนะคะ ก็จะมีเป็นสามชั้นตัวนี้นะคะ เมื่อกี้นี้เราหั่นไว้เรียบร้อยเราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ แต่เราจะ หมักให้เพื่อนๆดูนะคะ ง่ายๆค่ะ ก็ แบบนี้เลยนะ รับรองว่าอร่อยทานได้ทั้งครอบครัว พริกนี้เขาไม่ได้เผ็ดมากนะคะ เพื่อนลูกก็สามารถทานได้ลูกชายชอบมากค่ะ อร่อยนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ไปจนหมดเลยเนาะ แต่อย่าใส่เยอะ ถ้าเราใส่เยอะเขาก็จะเผ็ดนะคะ จะเผ็ดเกินนะ ลูกก็จะทานไม่ได้นะคะ ใส่แค่นี้ก็พอประมาณแล้วค่ะเพื่อนนะ ทาบางๆก็ ก็โอเคแล้วค่ะ ทาบางๆเนาะ แล้วก็ถ้าใครมีเวลาก็หมักไว้ สักแป๊บหนึ่งก็ได้ค่ะ สักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งอะไรแบบนี้เนาะ แต่เราส่วนมากเราหมักแบบนี้แล้วเราทานเลยแล้วก็อร่อยนะคะ เพื่อนก็อร่อยไม่ไม่จำเป็นต้องรอให้นาน แต่คือแบบถ้าใครแบบมีเวลาเนาะ อย่างที่เราบอกก็มันจะได้เข้าเนื้อนะคะ เข้าเนื้อมากขึ้นเนาะ เนี่ย ซอสตัวนี้ซื้อมาเก็บไว้ที่บ้านเลยค่ะเพื่อน รับรองได้เวลาอยากเมนูเกาหลีอย่างเงี้ย หมูย่างเกาหลีอย่างเงี้ย อุ้ยทำได้เลย หมักแล้วก็ หมักแล้วก็ได้เลยค่ะเพื่อนนะ อันนี้จะเป็นตัวซี่โครงหมู อันนี้ของเราแล่ออกมาจากเอ่อตัวหมูสามชั้นของที่เนี่ยเขาจะเป็นแบบซี่โครงหมู มีซี่โครงหมูติดมาด้วยนะ เราก็เลยแล่ออกมานะ เนี่ยเอาไว้ย่าง คือใครชอบสายแทะเนี่ย สายแทะก็ต้องแบบทำแบบนี้ไว้นะ อ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อ ตัวที่เราแล่กระดูกออกไปนะคะ เนาะ ทุกส่วนใช้ได้หมดนะคะ หมู หมักเลย วันนี้เราจะหมักซอส เอ่อ โกชูจังหมดเลยนะคะ ตัวนี้นะ อร่อยมากค่ะเพื่อนนะ อยากบอกต่อ ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาแบบใครแบบอยู่ต่างแดนหรือว่าแบบอยู่เมืองไทยแล้วอยากทานหมูเกาหลีเนี่ยแบบทานทำทานเองไม่ต้องไปนั่งทานที่ร้านแบบว่าแพงก็แพงหรือว่าเสี่ยงโควิดอะไรแบบนี้เนาะเสี่ยงติดโควิดเนาะทำทำทานกันเองที่บ้านก็ได้ค่ะนะเนี่ยไม่ได้ยากเนาะคือเราทำแบบง่ายๆนะคะ เมนูง่ายๆแล้วก็ทำทานกันในบ้านนะในครอบครัวนะ มีกิจกรรมร่วมกันนะคะ เสร็จแล้วจ้านะ เดี๋ยวเราไปทานกันเลยค่ะเพื่อนนะคะ ล้างเสร็จก็ใส่ชามแบบนี้ไว้นะคะ สองที่นะสำหรับแฟนเราแล้วก็ของเราเนาะ จะได้ไม่ต้องแบบว่าเอื้อม เอื้อมกันเนาะบนโต๊ะนะคะ คนละ คนละถ้วยนะคะ แบบนี้เลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปทานกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จัดโต๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ น้ำซุปเราก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อน ตอนนี้เราก็เพิ่งเปิดเตานะ เข้าแค่เบอร์หนึ่งก็ใช้ได้แล้วนะคะ จะได้ไม่ต้องไหม้เกินไปนะคะ เวลาย่างนะคะ เพื่อน นี่ตันก็เตรียมพร้อมรับประทานนะคะ เอา เอารถไปใส่ในจานทำไมล่ะลูก อ่านี่นะคะ เพื่อนเราก็จะให้ดูว่ามีเห็ดนะคะ เมื่อกี้นี้เก็บเอ่ออะไรอะหน่อไม้ฝรั่งนะคะ ปลูกไว้ก็เริ่มมียอดแล้วนะคะ มีหน่อออกมาก็เก็บมาไว้ใส่มาย่างกินนะคะ เพื่อน อ่า น้ำซุปที่เราทำไปเมื่อกี้นี้นะ แล้วก็มีเนื้อหมูนะคะ ที่เราหมัก เอ่อ ซอสโกชูจังเอาไว้นะคะ แล้วก็เมื่อกี้นี้นะ เราปอกกระเทียมเราไม่ได้ทำให้เพื่อนๆดูนะ อันนี้นะ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปในช่องเล็กๆตรงนี้เลยนะ เขาก็จะได้ย่างให้เราไปด้วยเลยเนาะโอเคนะคะ เดี๋ยวมาทานกันเลยค่ะ มาค่ะ มาทานกัน เราก็จะเริ่มย่างเลยนะคะเพื่อนนะ นี่หมูสามชั้นนะคะ อร่อย วันนี้เสียดายลืมเก็บพริก ไอ้พริกยาวๆอ่ะ พริกหยวกอะค่ะ เพื่อนๆพริกอะไรพริกหนุ่มอ่ะ ที่สวนก็ยังมีอยู่บ้างนะคะ ลืมเสียดายเลยขาดเลยค่ะนี่นะคะ น้ำจิ้มเราก็ใช้แบบเป็นขวดสำเร็จเลยนะคะ เพื่อนถ้าใครชอบเปรี้ยวก็สามารถบีบมะนาว เอ่อ สับกระเทียมสับใส่ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มไก่นะคะ ของลูกชายให้ทานน้ำจิ้มไก่นะคะ ที่คีบแนะนำให้ใช้เป็นอันยาวแบบนี้ค่ะเพื่อนจะได้ไม่ต้องขยกอย่างนี้นะยาวๆแบบนี้นะคีบง่ายเลยแบบนี้สบาย <laughs> นะคะ Comme ça ค่ะ Attends. Et tu fais voilà. C'est bien. อ้ำเลยอ้ำเลย
Mange ensemble.
อร่อยไหมลูก
Mange doucement.
C'est bon?
Mange doucement, mon
C'est bon? นี่นะคะเพื่อนเวลาทานก็ของเราชอบหมูสามชั้น นี่นะแล้วก็ไปจิ้มน้ำจิ้มก่อน แล้วก็ใส่ในนี้นะใส่ ผักกาด
Quoi?
แล้วก็กระเทียมค่ะแต่กระเทียมอันนี้ยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะ เนี่ยกินแบบนี้นะคะ
Yeah.
อร่อยมาก
Pas cuit encore. Pas bon?
อืม
La graisse.
ผู้ชาย
Lac. Donne-moi à manger, s'il te plaît. Ton mari, il a faim. ขอบคุณครับ
นี่ค่ะเพื่อนน้ำซุป ถ้าอยากกินน้ำซุปเราก็ตักมา ปกติหมูเกาหลีที่ร้านไม่มีน้ำซุปให้ซดอย่างนี้นะคะเพื่อนแต่เราแบบ ก็ต้องมีใช่ไหมคะ อืมอร่อยเข้มข้นค่ะเพื่อน ป้าอร่อยไหม
ครับ
ไอตั้นอร่อยไหม อร่อยมากครับ เยี่ย
อืม
บาโว เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย